มาครับอยู่กับผม MSK เกม Marvel Snap นะ มาดูกันว่า Galactus เวอร์ชั่นใหม่เนี่ยมันจะต้องเล่นยังไงนะครับ จะเห็นว่าการ์ด มันแปลกตาไปค่อนข้างเยอะนะ มันจะมีตัวแบบ Claw ที่เข้ามาอยู่ใน deck Magik หรือว่า Iron Fist อย่างเงี้ย หลายๆตัวน่าจะไม่ค่อยคุ้นกับ deck Galactus สักเท่าไหร่นะครับ แต่วิธีการเล่นไม่ยากหรอก แต่มันจะมีท่ายากที่ผมอยากทำไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่า หวังว่าจะได้ทำนะ อยากทำท่ายาก เล่นวูล์ฟเวอรีนก่อนครับ หลักการมันก็คือพยายามยัดกอบลินไปนะ ยิ่งอย่างเงี้ยเรายิ่งสบายเลย ยัดกอบลินโคตรได้เปรียบ แล้วผมมีท่ายาก เดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวทำให้ดู เธอนี้เล่นแค่นี้ก่อน ผมไม่ได้จะสน <laughs> ผมมีท่ายาก ท่ายากมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ผมอยากทำในอีก turn หนึ่งอะ แต่ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ต้องทำ turn นี้เลยนะครับ คือการเล่นชูริ เล่น Iron Fist นะครับ แล้วก็เล่นชูริ ให้ชูริอ่ะมันโดนถีบออกมา แล้วเดี๋ยวเราเล่นกาแล็กตัสที่ location ขวามือ มันก็จะ complete ท่ายากของผม นี่คือ ท่าการเล่นกาแล็กตัสรูปแบบใหม่นะครับ ใหญ่ๆ โอ้โห ต้องเล่นกาแล็กตัสเลยอะ เขาก็จะแก้กาแล็กตัสเราไม่ได้นะครับ เพราะว่ากาแล็กตัสเรา 14 ใหญ่มาเลยอะ <laughs> ใหญ่มาเลยอะพี่ชาย เฮวูเวอรีนโดด2ทีครับ สวยงาม
Enough said, bub.
เราแพ้ได้แค่ ชางชีแต่ผมว่าเขาไม่มีชางชีหรอก แต่เขาดูเหมือนจะเป็น Mister Negative Mister Negative ล็อกจอ เจเจ อย่ามาเล่นกับกาแล็กตัส ดูการ์ดขึ้นมือนะครับว่าเราจะได้เล่นท่าไหน Iron Fist มา ผมรอก่อนแล้วกันนะ รอ turn หนึ่ง ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวตอนนี้ผมเล่นกาแลคตัสทางขวา เพราะว่าเจอเด็กมูฟนะครับ เด็กมูฟพลังขวามือมันน้อยนะ ไม่ได้น้อยธรรมดาน้อยมาก หรือเราอาจจะเล่นกาแลคตัสกลางยังได้เลย ตานี้ ถ้าไม่โดนอะไรแปลกๆ มันเอาเรื่องไงวะ ซิล ซิล บินไปบินมา โอเค ผมเล็งว่าผมมาจะเล่นกาแลคตัสแน่นอนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าแบบไหนดี กาแลคตัสตานี้เลยมันก็โหดนะ ผมว่าผมกาแลคตัส turn นี้เลยดีกว่า แล้ว turn หน้า ก็แค่ชาเวสก็น่าจะปิดจบได้ละ แต่ไม่แน่นะ กาแลคตัสเนี่ยมันได้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นซิลถูกปะ เราลงยังไงซิลก็ขยับ มันเป็นโอกาสของผมแล้วอะ ผมต้องทำแล้ว ลงไงซิลก็ขยับใช่ไหม แล้วเราก็จะได้ โอเค เขาขยับซิลตัวเองก่อน ยิ่งสบายเลย
Enough said, bub.
โดนไปสิ 1 คาราเบล
Enough said, bub.
พลังขาดมากนะครับ ขาด 12 power ไม่น่าไหวแล้ว เอาเรื่องอยู่นะ กาแลคตัสนี้ ถึงแม้มันจะดูมีมๆนะ <laughs> แต่มันยังพอไปได้ไง เจอกับอาตาคิมุ ซูเปอร์โฟลมาค่อนข้างบ่อยนะ ผมส่งกอบลินได้ก็น่าจะสบายแล้ว ผมก็ลงสตาร์ปอตไม่เกรงใจเลย
Live from the Daily Bugle.
มีเมจิกเหมือนกันนะครับ เด็คเขาน่าจะเป็น อินฟินอต ถ้าผมแบบเข้าใจไม่ผิดนะ เขาเรียกว่าเด็คอะไรอะ ชีฮักอะ ชีฮัก อินฟินอตอะ ลง turn ท้ายใหญ่ๆอะ กำ เล่นอะไรไม่ได้เลย มือพัง ทำไมลงมิสทีกว่า ผมไม่รู้ละ ผมต้องกาแล็กตัสก่อนแล้วอะ turn หน้าของกาแล็กตัสได้เนื่องจากซูเปอร์โฟร์มันเสริมพลังให้ผม แต่ผมจะทำท่านี้ ผมจะทำท่านี้ ดีป่าวะ ไม่น่าจะดี ดีปะ ผมจะ magic magic แล้วจะหลอกเขาว่ามีอีก turn หนึ่ง
Opponent snapped.
โอเค snap มา ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมกอบลินสายทางซ้ายครับ แล้วก็เดี๋ยวเรากาแล็กตัส เกมที่ turn 6 เดี๋ยวเราเติมไอออนฟิตมาด้วย เอาพลัง แต่เราไม่ควรลงเลยนี่หว่า ประมาณนี้ เป็น deck negative อะ เป็น deck negative ที่จั่ว negative ไม่ขึ้น แล้วก็ นี่นะครับ อันนี้คือท่า magic นะ คือหลอกว่าแบบยังเหลืออีก turn แต่จริงๆไม่เหลือแล้ว เพราะว่าเราจะระเบิดทิ้ง ลืม snap ไม่เป็นไร GG
Galactus.
ปิดไปแบบหล่อๆ ไม่ต้องเล่น โห เกือบเหมือนกันนะ
Victory!
มือผมสวยนะ มือนี้ผมสามารถเล่นท่าชูรินิมรอดกาแล็กตัสได้ แต่มันต้องระวังอ่ะ มันต้องระวัง มันเล่นได้แหละ ท่าชูรินิมรอดกาแล็กตัสนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่า ไปไหวหรือเปล่า เดี๋ยวผมเปิดวูล์ฟเวอรีนไปซ้ายก่อนเลย โอเคได้อยู่ ว้าว เปลี่ยนใจแล้ว เขาเวฟมาวะ หรือเขามีตัดเหมือนกัน ก็อาจจะมีตัดเหมือนกัน แล้วเขาอาจจะเล่นตัดที่ทางซ้าย เอ้ยเขาอาจจะมีตัดเหมือนกันทุกคนแต่ผมตัดเปิดก่อนผมได้เปรียบอะ
Oh, snap.
เขาชิงเวฟมาผมตัดที่ชูริแลบไปเลย
Kneel before Galactus.
Enough said, bub. Enough said, bub.
ดูว่าเขาเล่นอะไร ชิงไหวชิงเหลี่ยมกัน โอเคเขาเวฟแล้วก็กินกอบลิน ผมดูดีกว่านะ เพราะว่าเขาส่งมาก่อนส่งเร็วไปหน่อยถ้าส่งช้ากว่านี้1 turn ผมจะแตกได้ แต่ส่งเร็วไปหน่อย ส่งเร็วก็ GG ไป <laughs> ไรเดอร์เอาของมาคืน ปิดไปด้วย เอาสแนปแจกคิวให้ผมด้วยขอบคุณ ผมครับ
Victory!
ก็จบกันไปนะกับวิธีการเล่นกาแล็กตัสฉบับ ใหม่อัปเดตล่าสุดนะสำหรับ patch ที่กาแล็กตัสพลัง 7 นะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือมันจะต้องชนะ location นั้นให้ได้นะครับ deck นี้มันก็จะมีตัวเสริมพลังให้ location อย่างคลออะไรเงี้ยเราก็จะสามารถเปิดกาแล็กตัสได้ง่ายขึ้นนะและอีกอันนึงคือมันจะต้องอยู่ตัวเดียวนะครับอยู่ตัวเดียวแล้วถึงจะระเบิดอะแต่มันเสริมเรื่องของการเอาชนะมาด้วยเนี่ยมันทำให้ยากนะครับแล้วก็ถ้า combo ของ deck นี้นะครับคือชูริ Iron Fist กาแล็กตัสก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับมันก็จะเป็นท่าเซอร์ไพรส์ท่าหนึ่งแล้วก็อีกท่าหนึ่งที่เป็นท่าเก็บ kill นะครับคือการเล่น Magik แล้วก็กาแล็กตัสนะหลอกว่ายังเหลืออีก turn หนึ่งแล้วก็เรากาแล็กตัสปิดจบไปอย่างเท่ๆหรือจะเล่น combo คลาสสิกอย่างชูรินิมรอดกาแล็กตัสหรือว่าชูรินิมรอดเดสตรอยเออร์ก็ได้เหมือนกันนะดูดีหมด deck นี้เจอกัน